พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละท่านทั้งหลายคิดว่าเราเกิดนี่ง่ายเหลือเกินถึงจะทำตัวง่ายจนเลวถึงขนาดนี้ ง่ายเกินการ ไม่มีงานเกินควร ชีวิตไม่สมส่วนกัน น่าเสียดายท่านหญิงท่านชายที่รักทั้งหลาย ท่านจะไม่เสียดายเวลาของท่านบ้างหรือ ว่าเราเกิดมาในสากลโลกนี้จะมีประโยชน์อันใดแล้วจะมีประโยชน์สุขอันใดท่านจะคิดว่าความสนุกในสังคม ท่านกินอยู่ทุกวันเดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินแต่นึกว่ากินไปทำไมเนี่ยอยู่เพื่อกินไปวันหนึ่งหรือกินเพื่ออยู่ไปวันหนึ่ง ท่านจะมองเห็นเหตุการณ์ในชีวิตของท่านได้หรือไม่ประการใด ท่านจะไม่มองโอกาสอันนี้แน่นอนที่สุด ท่านจะไปมองการไกล มองนอกตัวท่านไปหญ้าปากคอกท่านไม่เอามั้งเนี่ย ถ้าเป็นวัวเป็นควายออกหญ้าปากคอกเลยหญ้าปากคอกไป เลยตัวไป สร้างความดีเลยตัวไป น่าจะสร้างที่ตัวเองเช่นมาเจริญกรรมฐาน เอาบุญมาใส่ตัว ไม่เอา สะสมบุญไว้เพื่อเกิดความสุขในอนาคตนะท่านจะไม่ยอมรับชีวิต แต่ท่านไม่มีความดีในตัวเลยเนี่ย มีแต่ความดีนอกตัวท่านจะเอาตัวไม่รอด แต่จะไม่มีความปลอดภัยในชีวิต ชีวิตท่านจะเป็นหมัน ชีวิตจะไม่มีแปลนและแผนผัง จะอยู่ได้ก็ไรล่ะ จะหมายพังพึ่งใครเขาล่ะ
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง